แฟนหนุ่ม10 ปีของฉันนอกใจ หลายเดือนมาแล้ว เขาสวมสร้อยข้อมือให้ฉัน แล้วฉันจะหลับไปจนรุ่งสาง แต่ก่อนฉันเคยนอนไม่หลับ มีอะไรผิดปกติ คืนนั้นฉันถอดมันออกแบบลับๆ จับได้ว่าเขาคุยกับผู้หญิงในอีกห้อง เสียงหวานๆทางโทรศัพท์ รอยยิ้มของเขามันทำลายฉันหมด ผู้ชายนอกใจมีไม่หยุดถ้าเริ่มครั้งแรก ถึงตอนนี้ฉันเห็นแล้ว หลายสัญญาณว่าเขาไม่รักฉันอีก อาหารโปรดของฉันถูกแทนที่ด้วยน้ำปั่นรสโลหะ ไม่มีการกอดกันบนโซฟา เหลือแต่ความเย็นชาและระยะห่าง10 ปี คุณทำกับฉันแบบนี้ ฉันจะเปิดโปงนางมาร เราสัญญาจะไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัว แต่ฉันตรวจโทรศัพท์กับอีเมลเขา ไม่มีอะไร ตามเขาไปที่ทำงาน มื้อเที่ยง ไม่มีผู้หญิงน่าสงสัย เขาแอบไปสถาบันวิจัยไบโอนิก เธอคนนั้น เตรียมใจแล้วแต่ยังเจ็บ เมื่อฉันเห็นสิ่งนี้ ฉันอยากจะเผชิญหน้า แต่น่าประหลาด เธอนั่น หุ่นไบโอนิก เขาเลือกหุ่นแทนฉัน ที่โกรธสุดคือเขาพามันกลับบ้าน มาดูหุ่นคุณทำงานไม่มีไฟ ตื่นมาในแลบข้าง อีกตัวฉัน ถ้านั่นคือฉัน แล้วฉันคืออะไร เขาเปลี่ยนฉันเป็นหุ่น
ไม่ใช่แบบที่คิด คุณตายแล้ว
เป็นไปไม่ได้ เมื่อวานฉันยังดีๆ
จริงเหรอ ครั้งสุดท้ายที่ร้องไห้เมื่อไหร่
หลังคุณตาย ฉันทนความเจ็บจากการเสียคุณไม่ไหว เลยตามหาอาจารย์มิเชลเพื่อช่วยฉันสร้างตัวจำลองนี้ด้วยเศษความทรงจำของคุณ เธอก็คือคุณแต่ไม่ใช่ทั้งหมด อ้อมกอดเย็นชาของเธอย้ำเตือนว่าคุณจากไปแล้ว วงจรแห่งความหวังและสิ้นหวังทนไม่ไหว พลังงานจำกัดต้องปิดระบบทุกคืน หลังคุณตัดไฟ เธอล้มเหลว ผู้หญิงอีกคนคือร่างกายอัปเกรดที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ ฉันไม่ได้นอกใจคุณ รักคุณตามที่สัญญาไว้ รักษาสัญญาจะรักคุณตลอดกาล
ขอโทษที่เคยสงสัยคุณ ฉันก็รักคุณเช่นกัน
ฉันต้องตรวจสอบร่างกายใหม่ของเธอโปรดออกไป ยังไม่บอกรหัสตู้นิรภัยเขาใช่ไหม
ไม่มีวัน เราเก็บหลักฐานการนอกใจเขาไว้มากแค่ไหนแล้ว วันที่เห็นพวกเขาอยู่ด้วยกัน ฉันช็อกจน ประสบอุบัติเหตุรถชน
ความโลภของเขาที่มีต่อตู้นิรภัยของคุณจึงตามหาฉันมาเพื่อช่วยคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณล่วงเรื่องความสัมพันธ์ลับ
แรกเริ่มเขาแค่อยากได้รหัสไม่ได้อยากช่วยฉัน ฉันปล่อยให้เขาเข้าใจว่ากำลังสืบเรื่องเขา ในวาระคับขัน เขาจึงเปลี่ยนร่างกายมาโกหกฉัน
ร่างเก่าจำกัดศักยภาพคุณ ตอนนี้มีทั้งร่างกายใหม่และหลักฐาน คุณจะทำอะไรก็ได้ตามใจ
ขอบคุณ
การกำจัดคนทรยศคือบริการสาธารณะ
ผู้รอดชีวิต นั่นคือฉันคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ในเกมบิดนี้1 ปีที่แล้วฉันได้เข้าสถาบันอันทรงเกียรตินี้ เด็กรวยทุกที่ พ่อแม่ของพวกเขาสนับสนุนโรงเรียน ธรรมชาติมาก พวกเขาได้รับสิทธิพิเศษด้วย เบื่อสายพันธุ์มอนสเตอร์ พวกเขาคิดค้น การล่า วิทยาเขตกลายเป็นเกมพรีเซลของพวกเขา และเหยื่อ เด็กที่ไม่ดีชอบฉัน เป้าหมายใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ แยกพวกมัน คบเพลิงพวกมัน เอาชนะพวกมัน บางครั้ง ที่แย่ที่สุด ฉันเป็นข้อยกเว้นเดียว พระ ฉันเล่นเกมอย่างชาญฉลาด กลายเป็นปาปารัสซี่ส่วนตัวของพวกเขา Snap took humiliation บันทึกทุกรายการเสีย
ทำไมช่วยพวกเขาซินเธีย
การถนอมตนเองไม่ใช่อาชญากรรม เราควรมองหาตัวเองเสมอใช่ไหม จากนั้นเขาก็ย้ายเข้ามา ตื่นเต้น เก็บรองเท้าผ้าใบเด็ก ครั้งแรกที่ชีพจรของฉันวิ่งด้วยเหตุผลที่ดีกว่า แต่ฉันรู้ว่า เขาเป็นเป้าหมายถัดไป ดังนั้นฉันขอให้พวกเขาเปลี่ยน
ดี ตั้งแต่คุณขอร้อง
คืนล่าครั้งต่อไปฉันคว้ากล้องของฉันเหมือนเสมอ เครื่องหมายอยู่ที่ไหน
ยินดีต้อนรับซินเทีย มาร์คใหม่ของเรา
ฮ่าฮ่าทยศกับคนที่คุณชอบ คุณรู้สึกอย่างไร
คุณคิดจริงๆว่าคุณสำคัญหรือไม่ คุณเป็นเพียงลิงที่ผ่านการฝึกอบรมของเรา คุณกล้าจัดเตรียมอย่างไร
ทำไม
การถนอมตนเองไม่ใช่อาชญากรรม
การถนอมตนเองไม่ใช่อาชญากรรม
เราควรมองหาตัวเองเสมอใช่ไหม
เราควรมองหาตัวเองเสมอใช่ไหม ตอนนี้ฉันเป็นเครื่องหมาย เพื่อปกป้องตัวเอง ฉันเริ่มแอบเข้าถึงเหยื่อที่ผ่านมา เพื่อต่อสู้กับคนพาลของโรงเรียน
คุณบ้าไหม เราไม่สามารถต่อสู้กับพวกเขาได้ แค่ก้มศีรษะลงจนขยับ
New Mindfuck Game? มันเป็นกับดักคุณแย่กว่าพวกเขา
ความจริงกระทิฉัน ความเงียบของฉันฟิวอัลเครื่องนี้ ตอนนี้ฟันของมันจมลงไปในเนื้อของฉัน
ซินเทีย คุยกับฉัน
คุณต้องการ ช่วยด้วยนะครับ
คุณกำลังทำอะไรอยู่
เพียงแค่ การลบสำเนาของฉัน
นกน้อยบอกฉันว่าคุณสควิเลอร์กับอาจารย์ใหญ่
ฉันจะหยุด ฉันสาบาน
เพียงพอแล้ว ซินเทีย คุณเคยเสียใจที่เปิดเผยทุกอย่างหรือไม่
การลงโทษของฉันเหมาะกับอาชญากรรม ฉันต้องการ ไม่มีปูดโรงเรียนอีกต่อไป ที่เคยมีมา